มื้อนี้ยายสิมีเมนูเฮ็ดส้มหมูเด้อเด้อ นี่หมูฟักเรียบร้อย เอาใส่ลงในนี้ นี่ฟักแหลกเบิดเรียบร้อยแล้ว เอาเขียงออกก่อนบัดนี้ นี่กระเทียมตำไว้แล้วเรียบร้อย ส่วนผสม กระเทียมลง กระเทียมลงไป บัดนี้ก็เอาข้าวเหนียวลง ข้าวเหนียวสุกแล้ว ใส่น้ำให้มันซักออกจากกันก็โรยลง มันซักออกกันเรียบร้อยแล้ว ข้าวเหนียวสุกก็เด้นี่ บ่แม่นข้าวเหนียวสานเด้ ยายไปใส่น้ำมันซักออกจากกัน นี่ก็หนังที่ยายซอยไว้เรียบร้อยแล้ว บางๆ ส่วนผสมมันลงไป ล้างมือมาเรียบร้อยแล้วเด้อนี่เด้อ มือยายก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ค่อยสิมาคั้น วันนี้ยายสิขอเกลือ เอาเกลือลง เอาบ่ทันใส่หลายก็ได้ดอก เค็มแล้วมันสิบ่อร่อย นี่ผงชูรสเด้อนี่เด้อ อ้าว ยายสิคลุกเข้ากันบัดนี้ คั้นจนว่ามันบ่ให้มันติดมือพุ้นเด้อ มันก็สิเป็นส้มหมูให้ มันก็สิบ่เน่า คั้น คั้นใส่ซ้ำไว้แบบนี้ โอ้ นี่ตอนที่นี่เอาก่อน อ้าว ยายคั้นให้มันเข้ากัน กระเทียม ข้าวเหนียว ผงชูรส เกลือ แค่นี้ละ เฮ็ดส้มหมู ซอยหนังมันใส่พร้อม หนังซอย หนังต้มสุกเรียบร้อยแล้วเด้หนัง หนังต้มสุกเรียบร้อย อุ้ย หอมห่วยๆ เดี๋ยวคั้นให้มันได้ บ่ให้มันติดมือ กระเทียมเอาอีก นี่คลุกกัน เอ้ย ต้องคั้นโดนๆ ยายบ่ชิมดอก ให้ตามาชิม ยายชิมไม่เป็น แต่ทำเป็น กินก็ต้องไปปิ้งให้มันสุก ปิ้งมันสุกก็ค่อยสิกินเป็น ยายกินดิบบ่เป็น มันเซาติดมือค่อยเอา คั้นโดนๆ หอมห่วยๆ ดีๆ หอมกระเทียม บางคนคั้นกินคามือจ้ะ คั้นแล้วกินเลยจ้ะ ยายคั้นเรียบร้อยแล้วเด้อ ซิมเรียบร้อยแล้ว พอดีแล้ว เดี๋ยวยายจะห่อแล้วบัดนี้ ยายจะห่อก่อน โอ้ จะห่อใหญ่ๆ จ้ะนี่เนาะ เอาพริกใส่ก่อน เอาลูกโดดใส่ห่อละหน่วยก็พอแล้ว บ่ต้องใส่หลาย ลูกโดดใส่ให้ก่อน ตองก็เช็ดออกแล้ว บ่เป็นหยังแล้ว สะอาดแล้ว ยายจะห่อก่อนบัดนี้ เอ๊ะ ห่อส้มห่อบักใหญ่เลย ตองยายตากอันเหี่ยวโพดว่ะ แต่ว่าก็ห่อง่าย ของบ่แตกดี ยายจะหัดก่อนเด้อ ยางสิพอบ่บุ ยางพอบ่น้อนี่เนาะ ไม่พอก็เอาตอกตัว ตองอยากเหี่ยวโพด มันเลยบ่งามปานใด ได้หนึ่งห่อแล้ว ยายตากตองเหี่ยวเกินประมาณ มันเลยไม่ค่อยสวย ไม่สวยก็กินเนาะ หาแต่สวยหรอก ขอให้มันแซ่บ อื้อ หอมห่วยห่วย แมงวันหนีไกลๆ เด้อ แมลงวันเด้อ เอาพริกหน่วยละห่อ เดี๋ยวจับดีๆ ก่อน ใจเย็นๆ ใจบ่เย็นบ่งาม มันหักบ่ดี ตองมันเหี่ยวเกินประมาณ แต่ว่ามันบ่แตกดีอย่างหนึ่ง มันบ่แตก มันหักยาก เออ แมงวันตัวละเนาะ สองห่อ แมลงวันเยอะ แมลงวันหากินอะหยัง มันสิกินนี่แล้ว ของเช็ดไว้แล้วนะ สะอาดแล้วนะ ตอง ตองอยากเหี่ยวโพด ยายตากลืม แต่ว่าก็ดีมันบ่แตก ตองบ่เหี่ยวอยากแตก ห่อใหญ่ เอาลูกโดดใส่ เอาลูกโดดใส่ก่อน ลูกโดดใส่ไว้ถ้ากินกับ ลูกโดดใส่ตั๊ว มันสิได้เผ็ด ตองมันเหี่ยวแล้วมันหักดากยาก มันดากบ่ค่อยงาม ดากบ่สูง ดากมันไม่สูง มันไม่ค่อยสวย ได้สามห่อ เออ แมลงวันทำไมเยอะจังอ่ะ เออ มันจะมากินของเราทำไม แมลงวันเนี่ย มันใหญ่เกิน เอาทิ้งก่อน มันใหญ่เกิน เอ้า น้อยเกิน เออ มือก็ล้างแล้วล่ะ สะอาดดีแล้ว เออ แมงวัน แมงวันเยอะ ใจเย็นๆ ทำให้สวยๆ ตองมันเหี่ยวแห้ง ดากมันเลยบ่งาม ดากไม่ค่อยสวย
ได้จักหมกอ่ะ
ได้สี่ห่อแล้ว หาห่อนี่ หายางอีกก่อน โอ้ ได้สามห่อ ได้สี่ห่อนี่ ต้องหัดแน่นก็ได้มั้งเนาะ หัดรอบเดียวก็พอแล้ว ได้สี่ห่อ โอ้ย จะห่อใหญ่ๆ เด้อนี่ เดี๋ยวขอตองปิดไว้ก่อน หายางก่อน แมงวันลง